ในตลอดระยะเวลา 20 ปีโดยประมาณที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ถือว่าสถานการณ์ของการปกป้อง คนโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
ให้สูบบุหรี่เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่พอใช้ได้ทีเดียว ทำไมผมกล่าวอย่างนั้นเรามีตัวเลขข้อมูลนะครับ
ครับ ฮะ เชิญครับ
เมื่อ 20 ปีก่อน เรามีคนสูบบุหรี่นี่สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นผู้เก็บตัวเลขนะครับ
อืม
เรามีคนสูบบุหรี่ประมาณ 12 ล้านคนเศษ
ครับ
วันนี้เรามีคนสูบบุหรี่ 11.4 ล้านถ้าพูดตรงนี้คนจะรู้สึกว่ามันเกือบไม่ได้ผลเลย
นิดนึงอะลงมาหน่อยนึงฮะ
ใช่ครับแต่ความเป็นจริงเราไม่ใช่นะครับการเก็บตัวเลขอันนี้เราเก็บเมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยประชากร
ครับ
วัย 15 ปีขึ้นไปเราถือว่าเด็กต่ำกว่า 15 ยังไม่เอามาคิดนะฮะ เรามีอยู่ประมาณ 40 ล้านคน
ครับ
มีคนสูบบุหรี่ติดบุหรี่เนี่ย 12 ล้านเนี่ยคิดเป็นร้อยละ 32
แค่นิดเดียวเยอะอะถือว่าเยอะเลยในสังคมอะเออ
นะครับร้อยละ 332 นะ แต่ปัจจุบันเนี้ย11 ล้าน4เนี่ยนะครับ
ครับ
จากประชากรเกินอายุ 15เนี่ยมันมีถึงประชากรถึง
อืม
55 ล้านคน
ครับ
คิดเป็นแค่ร้อยละ
อื
20.7 นั่นหมายความว่าจะมาตรการอะไรบ้างก็ไม่ทราบหลายอันรวมกันเนี่ย
ม ฮะ
เราได้ลดจำนวนคนสูบบุหรี่จากร้อยละ 32เนี่ย
อืม
ลงมาเหลือร้อยละ 20.7 ถ้าจะพูดให้ตัวเลขชัดนะครับถ้าเราไม่มีมาตรการใดเลย
ครับ
ประชากรวันนี้เราก็ต้องติดบุหรี่ร้อยละ 30 เหมือนเมื่อสมัยก่อนนะครับ เราควรจะมีคนสูบบุหรี่ทั้งสิ้น 17.6 ล้านคน
อือหือ
วันนี้เราเหลือ 11.4 ล้าน
ครับ
นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถกันคนเนี่ยนะครับไม่ให้ติดบุหรี่เนี่ยได้ถึง 6.4 ล้านคน
แสดงว่า